สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบตี ตีห้าพี่น้อง ขี่สวนกันกับพ่อกานต์ชัยว่าหั้นนี่ค่ะ จั่งใดว่ารถพ่วงเบียดพี่น้องค่ะ กำลังกลับ เอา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 อิหยังล่ะ ฮะ ฮะ เอา อิหยังอีก ใกล้ฮอดแล้วค่ะพี่น้องค่ะ อีกนิดนึง กลับรถมาก็สิฮอดพอดีพ่ออีแม่ โอ้ บ่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เดะ คนบ่เป็นหยังก็ดีแต่ว่า อันนี้ก็สิเสียเวลาเนาะ รถเดินทางตลอด บัดนี้วงเราพี่น้องค่ะ อีพ่อก็สิตกใจเพราะเลา พี่ดาหวันเนาะ ครับ ขนาดเลาขับช้าช้าเดะพี่น้อง พี่ดาหวันขับช้าช้าเลาบ่ได้ขับเร็วเลย หนูอั่นขี่แซงเลาไปประมาณสิบกว่าโล นี่ ทัศนวิสัยในการมองเห็นนี่ ระยะสิบ ยี่สิบเมตร ยี่สิบเมตรคืออย่างสูงแล้วค่ะพี่น้อง เพราะว่าหมอกหนาแรง หมอกหนาคักอีพ่ออีแม่ค่ะ เดี๋ยว อีกจักหน่อยสิฮอดแล้วค่ะพี่น้อง จื่อทะเบียนได้บ่ล่ะพ่อ
แต่นี่มันก็มืดบ่แห้งเลย
บ่ล่ะก็เห็นอยู่ล่ะก็หยอกอยู่แหมอยู่ไฟแดงแหม แล้วก็หยอกพี่ดาหวันอยู่ กับเลาก็ขี่ค่อยอีหลีพี่ดาหวันค่อยค่อยตอดมา
คอยมา
โอ้ยกับเมื่อกี้เรื่องเลย
มื้อนี้ก็เดียวก็แล้วคันคันคันบ่ยอมให้ประกันเขาก็ต้องเสียเงินเอง
เปลี่ยนกระจกบ่
ทุกอย่างนี่ล่ะถึงล้อรถหม้องนี้นำ
กับ
ลอกกับพวกเบี้ยวเด้ เบี้ยวกับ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 เบี้ยวล่ะไป
แม็ก แม็ก
อืมนะ
ใหญ่ข่อยมาเด้อขวัญเอ้ย
มาเลย
เลือด
จังซี่เลย
เอาอีหลีแล้วเลือดมันคือมาแต่ไส
เออ เรื่องมาแต่ไสเงาะ
เอาดีๆ
เอ้า
สิวมึงแตกบ่เงาะ
เดี๋ยวมึงแตกมึงเลือด
โอ๊ย
ใส่
สิวมันแตก
ไปห่างเลย
พี่ผู้เป็นตาตกใจ จั่งใดไปฮอดยันแยกกัน
แต่มันบอกว่าอ่านกับเสียกระจกลงใส่หัวมันเนาะ
เจ้าเห็นข้อย ข้อยบ่ใหญ่อยู่แยก
บ่
ไฟแดง ข้อยจอดหยอกเจ้าสองเที่ยพู้นเดะเจ้ารู้บ่ บ่เห็นเลย เพราะว่าหมอกหนา
มองนะ
บ่ มันมีติดไฟแดงอยู่ มันมีรถเราสองคันสีขาวกับสีดำ ข้อยจอดรถกระจกแลบลิ้นใส่เจ้าอยู่ โอ้ย พ่อข้อย พี่น้องคะ หูก็ไปเบิดแล้ว นึกว่าคนปาหินใส่ซั้นเดะ
มันเอ๋แม่งมันสดอีหยัง
มันไปถูกอิหยังซั้นเดะนี่ ไสหม้องสะ สะพานนี่บ่ มันน่าสิถูกหม้องตอปอนั่นพ่อ
เออมันสิอันตะปอตะเปงเหรอ
แม่น
พ่อกับพา
มาเด้อขวัญพ่อข้อย เป็นรอยเป็นหยังบ่นี่ พี่น้อง อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ยางก็แตก เอ้า มันแซงทางไหนมันคือได้มาเบียดใส่สะพานทางพี้ พี่ดาหวัน มันแซงใส่สะพานทางไหนคือได้ไป
แล้วครับกี รถอายุบ่เบิ่งเบิ่งกับเบิดเอาเข้า
บ่บ่ควร เอ๊ะ
สำคัญนั่นแหละประกันที่มองเดียวเบิด
เพราะว่าประกันรถท่านเมื่อเอาเนี่ยประกัน
ไปกับขี่มันคือขับขี่
เราต้องเรียกเลย
พี่น้อง
ทำให้จักร
สองหมื่นกว่าบาท สองหมื่นห้าก็ได้
โอ้แต่ ถ้าข่อยมันได้เฮ็ดอยู่
เออเฮ็ดเด้อ
ว่าในว่าในต่ออยู่นี่
อันไหน
โอ้ข่อยก็
ประกันบ่
สั่นหนึ่งคือกันสั่นหนึ่งคือกัน
เออเพื่อน
อืม
เมื่อนั้นข่อยข่อยใส่ข่อย
โอ้ย พ่อเอ๊ย ฟาดเคราะห์เด้อ ตกใจนึกว่าคนปาหินใส่พี่น้อง ไคอยู่บ่เป็นอิหยังหลาย พ่อข้อยพี่น้องคะ
ต้องเอารถไปเลยเหรอ
ไปก็สวยดู
รถก็ต้อง
เดี๋ยว
รถลากก็มา
แม่น
ค่าประกันกับใจแพงนะเนาะ
แต่ว่าขนของนี่สิเอาแบ่งใส่คัน
เดี๋ยวเบิ่งมันก่อน
รถอ้ายอยู่ไส
จอดอยู่ไหน
ป๊าด
เกิดได้ไก
กูนึกว่ารถขวางเอ้า
เออ
เรียกบ่ทัน
นอนเลยกุ๊ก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 
ว่ามีไอ้ต้นข้างมันก็เรียนถึงมาที่ก่อน
โอ้ยโอ้ยอย่ามาโอ้ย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 ประสาท
ดีเดะมันบ่ปีนลงสะพาน
ดีที่มาบ่แฮงมาบ่แฮงมาคอยหนึง
แมน ดีบ่พากันลงสะพาน
เฮ้ย มันตาขึ้นมาเขาว่ามันอยู่ในคลองเลย
ก็ลงสภาพกับเปียกแล้ว
เว้ย เอาขี่กายไปสิบสิบกิโลอ่ะ
แม่ถูกปั๊บมาคือที่แรกสองที่แรกมาแต่เออ
ว่า
ไอ้บ้านแล้วสังเกตเห็นอยู่ว่าเอ้าคนคือข้างโทรศัพท์นะมันคุยกันมันบอกเลย
สิบ่ฮอดส่ำกัน ล่ะสิบเจ็ดโลจากนี้ไป
ไปใส่
มันก็เลยว่าเอ้าจอดหรือเปล่า
ห่างห่างจากนี่บ่หั้น
โค้งกลับมาเนี่ย
มันสลับกันขับบอล
แม่น
สิบโล
เพิ่นว่าบ่ได้พอกันใช้ต้องจอดเรียบร้อยกว่านี้
พวกเขาขึ้นมาบ่เนี่ย
อือ ที่บอกว่ามาหาแหน่ว่าซั้นก็เลยขี่มาเลย
เพิ่นว่าถ้าเพิ่นกันใช้มาจอดแล้วก็จอดเรียบร้อย
เขาบ่ได้โค้งกลับขึ้นมาเด่นเขาขี่มาทันหอดนะเจ้า
แต่จะพูดจริงจัง
มันจะจากในทางไหน
ที่เมื่อไหร่
อยู่ที่แรกที่แรกเขา
รถน้ำมัน
โอ๊ย
กาบาบาดสิไปก็เติมน้ำมันอยู่
บัดนี้ อั่น
เป่งใส่รถ
แบบว่าอั่น ตื่นแหม บัดนี้กลับรถ รถพ่วงจักวืดไปจั่งซี้แหม ฮือ เสียไสล่ะรถพ่วง <chuckles>
เอาออกจากแยกหันมามีแต่รถพ่วงมีแต่รถหกล้อมีแต่รถหยังเลยออกหัน
โอ๊ย ระวังยากพี่น้องค่ะ
อันตรายดี
หมอกหนาอีหลีหว่างตีสี่
หนา
ตกใจแม่แลนลงรถมาได้ถามเพิ่นเลยพ่อเป็นหยังบ่ย้าน
กว่า
ย้านพ่อไป
ย้านอือ
เจ็บปวดย้านเพิ่นแบบว่ากระแทกนะ ย้าน จำได้
มันแลนมาค่อยๆมันรถมันแลนมาค่อยๆรถบ่แห้ง
หมอก ระยะมองเห็นมันมันบ่เห็นน่ะ
ค่อยอีหลี ค่อยค่อยตอดแหม ก็เลยว่า เอ้าพ่อก็
แม่ระยะร้อยเมตรน่ะ
พี่ดาว่าเลาคือขับรถค่อยแท้วะ ก็เลยว่าจั่งซี้นะ พี่ดา พี่ดาวันเป็นหยังคือขับรถค่อยแท้ซั้นเดะ
บัดนี้เขาเปิดเปิดที่ปัดน้ำฝนมาเด้เพราะว่ามันมันขึ้นฟ้าน่ะ
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ยังคุยกันไอ้ฮอดว่าโอ้ยมีหมอกนะไอ้
หมอกหนา
ที่เล่นบอกจัง
เพราะว่าสิว่าอยากนอนกับเช้าอยากนอนนั่นแหละมัน
ตื่นหมอกกอก
แจ้งเลยตาแจ้ง
ซื่นซื่นก็มอง ก็สิไปงานพอดงานที่ดีแล้วมัน
ผู้ประสบอุบัติเหตุบ่สั่นดอก ผู้ได้ยินข่าวนี่สั่น
แอนเป็นห่วงแล้ว เพราะตอนแรกพี่ดาวันเราบอกว่า ผมไม่ได้นอนได้นอนหน่อยก็เลย เป็นห่วงเรา
ตอนบ่ได้คิดว่ารถอันนี้เดะ
บ่คัน
คิดว่าเขาปาหินใส่พู้นเดะ
คันว่าว่า รับในหรือว่าหยังมันสิ
วันนี้
มันสิลงไปเลยไหม
เนี่ยครับ
มันสิลงคลองหรือว่า
นี่ไม่ใช่ลงมึงเลย
แม่นมันสิไปอันนี้มันมันยังประคองมาโอ
เพราะมันได้เบียดแล้วเนาะครับ ประคองแล้วลงเหลี่ยม้เนาะ ประคองตั้งแต่ประคองมาจอดดีเลยโอเคเลย
เออมันยังประคองมา แม่น ที่แรกจอดอยู่พุ่นเด้
มันรู้บ่ว่ามันเบียดหรือว่ามันหาง
แม่น
มันเบียดใส่ สะพานคือหยังบ่ฮู้มันมันหมอกหนาเงี้ยตอนนั้นน่ะ
แม่น
บ่
หมอกหนา
แล้วแจ้งแจ้งแล้วก็เดิน
เราขี่อยู่เลนใดมันคือสิได้มาเบียดเรา
ที่เลนขวาในเพราะว่าเลนเลนซ้ายมีแต่รถพ่วง
เหงา เออ
โอ้รถหลาย ยางไปเบิ่งอยู่
ขายดี
กล้องหน้ารถเรามีบ่ซั้น
ขนาดหมายางขางข้างยังไม่เห็นมัน
เออ เราก็ช่วยเช็กกล้องหน้ารถเบิ่งว่ามันทะเบียนอิหยัง
ประกันมันมาเขาบอก
อั่น
เบิ่งว่าเขาสิเฮ็ดจังไดแต่ถ้าเอารถไปกะ ยกของลง
กล้องหน้ารถมีอยู่ดอกบ่
ต้องเอารถไป
บ่ยาก แต่มันสิเห็นทะเบียนบ่มันหมอกหนาซั้นเดะ กล้องหน้ารถกับอั่น
เออมันเบียดมาฝั่งนี้นะครับ แล้วเราก็ต้องเบียดไปฝั่ง
แม่นมันก็เฮาต้องลบอุ้ย
พอเบียดกับฝั่งนี้ก็ถึกดี นักโคเบอร์นักนักก็เอีก
เด้อกินลงไหนก่อนเขา
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ
ขอโทรหาหัวไป
ฮะ
เดี๋ยวติดตามอีกค่ะพี่น้อง รอประกันอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ
พวกงอห้องว่าสั่น
โอ
งอห้อ้งว่าสั่น
ย ใจสิวาย
บ่บอกยังไง
จนสั่นพี่น้อง
เขาใส่นอนเนาะ
รอขนของ
กระจกวืบเข้ามาหาข่อยเนาะ
เด้
เออมันคือยังมีคนกำบ้านกระจกมาใส่ข่อยเว้ย
มันต้องส้น
เตรียมข่อยอยู่นี่
ตรงไหนจักหม่อง
อัน อันต้นว่าป้ายอันสีแหม ป้ายสีติดนำราวสะพานน่ะ นั่นน่ะน้อยๆน่ะ
เออคืออยู่ได้แล้ว
บ่รู้กันกลัวมันมัน
ของกระไรหลายในในรถโอ้ยห่าเลย
ก็ซ้ำบ้านเนาะ
แต่ว่าคันว่าคันชนอันนั้นเป็นหยังรถคือบ่ถลอก
เออรถมันถลอก
ไอ้สิสลบไปนั่นน่ะ
หรือว่าอัน กระจกนี่ มันชนกับสะพานแล้วมันบีบเข้าหากระจก มันบีบกระจก
รถบ่ช่วงนี้บ่เป็นหยังนี่
กระจกข้างนี่ล่ะ
นิดเดียวนี่
มองนี่มองเดียว
ผมคิดว่ากระจกข้างนี่มันสิ บีบแบบว่าบีบให้มันแตกแหม คือบีบกดให้มันแตกจั่งซี้นะ
เก็บประกันเหลือยัง
เข้ามาแล้ว
มาแล้ว
ก็ลงมา
ดีที่ประกันชั้นหนึ่งพี่น้อง
ครับ
ต่อเราก็ต่อได้สิบกว่ามื้อ
แต่ว่าใบอยู่นำอยู่บ้านมาแล้ว
นั่น
ส่งไปบ้าน
มันเช็ก มันเช็กได้อยู่
บ่เป็นหยังนี่เขาส่งไลน์มาให้แล้ว
โอ้ย
โอเค ต่อได้ตั้งแต่วันที่ สิบ วันที่สิบตุลา
สิบมันมัน
โอ้วันที่สี่